เอ๊ะแล้วพี่เฟียสอยู่ไหนนะ เฮ้ยพี่เฟียสพี่เฟียสขึ้นไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีทางลับเข้าไปด้วยพี่โฟล์ค โอ้โหหมาหมาขึ้นมาข้างบนวิวสูงมากเลยอะดูดิว้าว พี่เฟียสเราทำยังไงกันดีพวกเราหาทางออกไม่ได้อะครับ
เราต้องไปถามต้นไม้ครับว่าทางออกอยู่ไหน
นั่นไงพี่พอสก็ออกไปแล้วดูดิเฮ้ยเออพอสน่ะออกไปไม่รอเฟียสเลยเนาะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วคุณลุงต้นไม้ครับคุณลุงต้นไม้ช่วยพวกเราหน่อยพวกเราหาทางออกไม่ได้ครับ
S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ทุกคนตอนนี้พวกเราอ่ะกำลังจะไปเที่ยวสวนสนุกกัน พี่พอสเตรียมขนมไว้เรียบร้อยแล้วใช่เปล่า โอ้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 
เย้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  ต้ม
พี่เฟียสครับไหนไหนอะสวนสนุกอยู่ตรงไหนอะครับ
น้ำ
ไหนไหนขอส่องดูดิ
ผู้กินคน
เฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้น เราจะต้องข้ามรั้วไปก่อนนะครับ
อ่า
โอ้โหเด็กๆพวกเราเข้ามากันในสวนสนุกแล้วนะครับนี่เราเจอไดโนเสาร์เพียบเลยพี่โฟล์คนี่มันคือไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ไดโนเสาร์คอยาว เอ๊ะมันเป็นสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนไหนไหนขึ้นยังไงอะ มาพี่โฟล์คลงสไลเดอร์ลงมาเลย ว้าวเฮ้ยมันเตี้ยมากเลยอะ
ว้าว
โอ้โหต่อไปตาเฟียสนะ ลงมาเลย เฮ้ย
ครับ
ไปพี่พอดมาว้าว โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันเหรอพี่เฟียสไหนดูดิ
ตัว
อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มันเหมือนใส่ที่ชกมวยเลยเห็นไหมเฮ้ยเขาน่าจะเป็นนักมวยใช่ไหมพี่พอด พี่พอดระวังนะ ดูดิครับปากเขาสีแดงๆเห็นไหมแปลกมากเลยอ่ะเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มันหน้าตาเหมือนจระเข้เลยว่าเป้าเพื่อนๆพี่พอดอันนี้มันคืออะไรเนี่ยอุ้ยหน้าตาแปลกๆนะเอ๊ะมันน่าจะเป็นเห็ดใช่ไหมครับเด็กๆเอาพี่เฟียสพี่เฟียสกำลังจับหางตัวอะไรอ่ะ
อืมอืม
อุ้ยพี่เฟียสนี่มันหางอะไรอ่ะจิ้งจกหรือเปล่า ใช่เหรอไหนดูดิดูดิ
ไดโนเสาร์
อ๋อมันคือไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่มาดู
ไหนไหนไหนดูหน้าเขาก่อนว้าวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์จมูกโด่งมากเลยเพื่อนๆเอ๊ะไดโนเสาร์ตัวนี้มันหน้าตาคุ้นๆไหมครับเพื่อนๆมันเหมือนมินเนี่ยนเลยว่าเปล่าดูดิดูเขาใส่แว่นตาเหมือนมินเนี่ยนเลยแล้วแถมฟันหลออีกอ่ะ เอ๊ะแล้วพี่เฟียสอยู่ไหนนะ เฮ้ยพี่เฟียสพี่เฟียสขึ้นไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โห อยู่บนหลังไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆโอ้โหมีสไลเดอร์อีกแล้วเหรอมาลงมาได้เลยว้าว พี่โฟก็มาแล้วเหมือนกัน ไป
เจ็บตูด
อ๋อเจ็บตูดเลยเหรอเฟียส <laughs> โอ้โหนี่มันคืออะไรนี่พี่เฟียส โอ้โห เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มันน่าจะตีกลองเก่งมากๆเลยนะครับดูดิเนี่ยเขาใส่เนคไทด้วยเดี๋ยวขอดูหน้าเขาก่อน จ้าเอ๋ ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับหน้าตลกมากเลยอะดูดิ ไหนพี่เฟียสเราตัวนี้ล่ะหน้าตาเขาเป็นแบบไหน คอยาวมากเลยอุ้ยตัวเนี้ยเหมือนเขากินอะไรแล้วมันเลอะไหมครับพี่เฟียสปากเลอะเนาะสงสัยกินชีสหรือเปล่า กินชีส <laughs> นี่เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เห็นไหมหางมันเป็นสีเนื้อๆเนี่ย
มองระเบิด
ฮะอะไรนะ
ระเบิด
ไหนระเบิดอยู่ไหน
ไง
ไหนพี่เฟียสมาไม่เห็นเห็นเลย เนี่ยแล้วระเบิดนี่ไม่ใช่ระเบิดนี่มันคือเครื่องดนตรีของไทยนะครับเขาเรียกว่าแคนครับ มันเป่าแล้วมันจะมีเสียงด้วยนะพี่เฟียส
มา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 ขี่ม้าอยู่
ใช่เขาทำมาจากไม้ครับ ไหนไหนขอดูหน้าคนนักดนตรีคนนี้หน่อยนะโอ้ใส่เนคไทเหมือนกันครับเพื่อนๆ โอ้โห เหมือนเขาจะฟันหล่อไหมครับเนี่ย อ๋อตาน่ารักมากเลยอ่ะดูดีตาดำๆมันนะครับ นี่ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันมันถือกีตาร์ด้วยเห็นไหมน่ารักมากเลยสีฟ้าๆนะครับนี่มันมองไปทางไหนกันน่ะ มาเด็กๆตามหมาม้ามาทางนี้หมาม้าเจอไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งแล้วนั่นไงนั่นไง นี่ไงไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งดูดิลายเขาเหมือนตุ๊กแกเลยเป็นลายจุดๆอ่ะนั่นไงพี่โฟกขึ้นไปแล้วนะครับพี่โฟกไดโนเสาร์ตัวนี้มันมีสไลเดอร์มาหรือเปล่าเนาะไม่มีแต่มันเป็นบ้านไดโนเสาร์ครับเพื่อนๆโอ้โหมีประตูหน้าต่างด้วยอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวล้าลองเข้าขึ้นไปดูดิ มันขึ้นทางไหนอ่ะเฮ้ยตรงนี้ มีทางลับเข้าไปด้วยพี่โฟก นี่นี่มีอุโมงค์ลับด้วยครับเด็กๆมามามาดูกันอุโมงค์ลับมันจะลอดไปทางไหนได้อ๋อพี่โฟก
มามาสูงจังอ่ะ
ใช่มันสูงมากเลยใช่ไหมพี่เฟียสนั่นไงนั่นไงพี่โฟกมุดไปแล้ว
ใช่
เร็วเร็วเร็วตามพี่โฟกไปเร็ว นี่นี่น่าจะเป็นทางไปยังดินแดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเอาแล้วหมามาต้องเข้าไปด้วยใช่ไหมเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าข้างในพี่โฟก เดี๋ยวดูดิเฮ้ยเราเจอสวนสนุกอีกแล้ว โอ้โหพวกเราเข้ามาเราก็เห็นสวนสนุกเยอะเลย ว้าวแล้วเราต้องปีนไปด้วยนะครับเด็กๆมามาปีนขึ้นไปเลย
อ๋อ ต้อง
นี่สังเกตดีๆมันมีรอยเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้พี่เฟียส
ทำไมมัน
นี่น่าเป็นรอยเท้าของใครอะ
ของ
ของใครอะเออนี่น่าจะเป็นรอยเท้าของหมานะแล้วส่วนนี้รองเท้ารอยเท้าอะไรเนี่ย
หมา ของแมว
แมวเหรอ
นี่ของไดโนเสาร์
เฮ้ยไดโนเสาร์บกเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วหมาจะขึ้นไปได้เปล่า ไม่ไปดีกว่าทางนี้อันตราย ไปไปไปเอาเด็กๆขึ้นมาฝั่งกันนั้นกันแล้วนะคะ เอาพี่เฟียสก็ตามมา
บ๊ายบาย
ว้ายแล้วเราก็ลงฝั่งนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยหมุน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  โอ้โหหมาหมาขึ้นมาข้างบนวิวสูงมากเลยอะดูดิว้าว โอ้ยดีจังเลยอะแล้วหมาหมาจะลงไปได้ไหมเนี่ย ฮะตามหมาลงไปบ้างนะเด็กๆออกกันแล้วว้าว มาเด็กๆเอา
มาชิดอ้าวได้แล้ว
พี่เฟียสเป็นอะไรเหรอครับ
ไม่ใช่
เอ้ยสายเข้าเท้าเหรอนี่มาช่วยกันเอาออกเร็วอ่ะใส่รองเท้า
ไม่ใช่
เราจะได้เวลากลับกันแล้วนะพี่เฟียสแต่เหมือนว่าเราจะหาทางกลับไม่ได้เลยเดี๋ยวดูดิรั้วน่ะมันปิดอ่ะพี่เฟียสตอนเรามาเราเข้ากันมายังไงนะ
มันไม่ใช่
เอายังไม่หมดอีกเหรอทรายอ่ะข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย อืม มาใส่รองเท้าให้ดีๆนะ พี่เฟียสเราทำยังไงกันดีพวกเราหาทางออกไม่ได้อะครับ นี่เราปีนรั้วไปก็ไม่ได้เพราะรั้วมันสูงมากเลย พี่เฟียสเราไปถามต้นไม้ต้นนั้นไหมคุณลุงคนนั้นน่ะ เอ้าพี่โฟกทำไมพี่โฟกออกได้อะ
เราต้องไปถามเราต้องไปถามต้นไม้ครับว่าทางออกอยู่ไหนแต่พี่โฟกไปถามเขาแล้วแต่มันอยู่ไกลมากเลยนะครับเดี๋ยวพี่โฟกบอกมันอยู่ตรงนู้น
อ๋อพี่เฟียสพวกเราต้องออกกันทางนั้นนั่นไงพี่พอสก็ออกไปแล้วดูดิเฮ้ยเออพอสน่ะออกไปไม่รอเฟียสเลยเนาะเฟียสเกือบติดอยู่ในสวนสนุกอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีป้าพี่เฟียสเราไปถามทางต้นไม้ฝั่งนั้นกัน นั่นไงพี่เฟียสหมามาเจอแล้วต้นไม้อยู่ฝั่งนั้น
นี่
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วคุณลุงต้นไม้ครับคุณลุงต้นไม้ช่วยพวกเราหน่อยพวกเราหาทางออกไม่ได้ครับตอนนี้พี่เฟียสติดอยู่ในสวนสนุก
อะไรครับ
อ่าเจ้าต้องเดินไปข้างหลัง แล้วจะเจอประตูทางออก เฮ้ยพี่เฟียสเขาบอกว่าประตูทางหลัง เอ๊ะแล้วประตูทางหลังอยู่ตรงไหนล่ะครับคุณลุงต้นไม้ ประตูทางหลังอยู่หลังข้านี่เอง พี่เฟียสพี่เฟียสประตูทางหลัง อยู่ทางนั้นนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อขอบคุณมากนะครับคุณลุงต้นไม้พวกเราไปก่อนนะขอบคุณมากๆเลยเฟียสขอบคุณครับก่อน โอเคบ๊ายบายพี่ต้นไม้แล้วเจอกันใหม่นะเดี๋ยวพวกเรากลับมาเล่นใหม่ เอาก่อนกลับเรามาเจอไดโนเสาร์หน้าหมีแพนด้าด้วยเห็นเปล่าอุ้ยไม่ใช่หมีแพนด้า เหมือนปลาโลมาเลยอะ <laughs> น่ารักมากนี่ไงเราเจอแล้วทางออกพี่เฟียสโอ้โหทางออกมันใหญ่มากเลยนะเฮ้ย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  แล้วเราก็เจอตัวนี้ด้วย นี่ไงนี่ไง ตัวกระรอกครับเพื่อนๆเห็นเปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นเปล่า <laughs> ตัวใหญ่เลย
มาดูกัน